你好，我的名字叫庄伊娜，我的小名叫ใบหม่อน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิมุตตา อร่ามแสงจันทร์ อยู่ชั้น ป.5/2 เลขที่ 30 ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านศัพท์ HSK คำที่ 111 ถึง 120 ค่ะ 111 我 我 ฉัน แต่งประโยค 这条裤子是我的 กางเกงตัวนี้เป็นของฉัน 我是学生 ฉันเป็นนักเรียน 112 我们 我们 พวกเรา แต่งประโยค 我们不是学生 พวกเราไม่ใช่นักเรียน 我们去你家 พวกเราไปบ้านเธอ 113 五 五 ห้า แต่งประโยค 今天星期五 วันนี้วันศุกร์ 我有5块钱 ฉันมีเงิน 5 หยวน 114 喜欢 喜欢 ชอบ แต่งประโยค 我喜欢学汉语 ฉันชอบเรียนภาษาจีน 你喜欢唱歌吗 เธอชอบร้องเพลงไหม 115 下下 ลงล่างใต้ตก แต่งประโยค 小猫在桌子下边 แมวอยู่ข้างใต้โต๊ะ 今天下雨了 วันนี้ฝนตกแล้ว 下个月我去北京 เดือนถัดไปฉันไปปักกิ่ง 116 下午 下午 ตอนบ่าย แต่งประโยค 我今天下午去学校了 วันนี้ตอนบ่ายฉันไม่ไปโรงเรียนแล้ว 你明天下午去学校吗 พรุ่งนี้ตอนบ่ายเธอไปโรงเรียนไหม 117 下雨 下雨 ฝนตก แต่งประโยค 昨天下雨了 เมื่อวานฝนตกแล้ว 外面下雨了我不出去了 ข้างนอกฝนตกแล้ว ฉันไม่ออกไปแล้ว 118 先生 先生 คุณผู้ชาย แต่งประโยค 我认识林先生 ฉันรู้จักคุณหลิน 林先生不在家 คุณหลินไม่อยู่บ้าน 119 现在 现在 ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ แต่งประโยค 现在你去学校吗 ตอนนี้เธอไปโรงเรียนไหม 现在我不去学校 ตอนนี้ฉันไม่ไปโรงเรียน 120 想 想 อยากคิด แต่งประโยค 你在想什么 เธอกำลังคิดอะไรอยู่ 我想去北京 ฉันอยากไปปักกิ่ง 谢谢 ขอบคุณค่ะ。